ต้อนรับสู่ช่อง FINO ทีวีเกมนะวิดีโอเกมนะ ทีวีเกมนะ ไม่ใช่วีทีวีเอก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในเกม
โอเคครับ
Battle Dome นะ ซึ่งหลายคลิปที่ผมลงที่แล้วนี่ก็จะไม่ผ่านไปนะแต่ว่าที่ผมเล่นเนี่ยทุกคนไม่คิดว่ามันเป็นแจ็คกี่พันเนี่ย เป็น1,377นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ได้มาแบบธรรมดาด้วยนะ ครั้งนี้ผมก็เล่นเป็นผีได้เหมือนเดิมนะ แต่ด่านนี้ไม่รู้นอกจากมันจะเปิดเมื่อไหร่เนาะ ถ้าสายมันก็เปลี่ยนใหม่นะตามใครบอกนะ โอเคมาเข้าเกมกันนะฮะ ซึ่งวันนี้ เรามาทำ challenge นะฮะผมก็ได้เปิด challenge ให้ทุกคนนั้นคอมเมนต์บอกแล้วนะถ้าคอมเมนต์ challenge กว่า 2-3 คนเนี่ย จะเลิกมา1 challenge หนึ่งนะฮะเพื่อลองมาทำดูนะฮะว่ามันจะชนะไหมหรือจะไม่ผ่านหรือ ชนะนะ หรือว่า ผ่านได้นะฮะโอเคเราไปทำ challenge นะ challenge ตัวเองที่ผมแต่งก่อนนะก่อนที่จะนั้นนะ ก็คือ challenge นะครับนะต้องวางปืนให้หมดเลย <laughs> หมดห้อง วางปืนฆ่าผีนะถ้ามานี่ผมจะวางฆ่าผีนะคะ ต้องรวยนะถ้านอนนี่แบบจะได้เงินเยอะๆนะ เยอะๆเลยจะรวยทุกคน เสื้อผมรวยแล้วเนี่ยมันมีเสียงรถด้วยนะ <laughs> มีเสียงรถด้วยนะเวลาจะหมดแล้ว ต้องรีบ อัพการ์ตูนเดี๋ยวเงินเดือนแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปหาของกันครับ ก็เดี๋ยวไปตรงนี้ ไปฆ่าใครเอาไปฆ่าเพื่อนก่อนนะ เรามาฆ่าเพื่อนคือยิงนะ เวลาหน่อยเวลาหน่อยเพื่อน เนี่ยฮะ ก็ได้ทำการขุดขาทิ้งแล้วนะครับ ถ้าผีมาอีกจะยิงให้มันเกี่ยวไส้มันแตกเลย เอาไปเลยไป2 นัดไม่เพื่อนของผมมี2 นัดนะ <laughs> ผมว่ามันจะได้เรื่องนั้นนะเนี่ย นะ ท่านผู้ชม นะ ระวังตายกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราเสียใจนะฮะ <laughs> ทำ challenge นะเดี๋ยวร้องไห้แน่เลยฮะ เฮ้ยเพื่อน เพื่อน เพื่อนเอาประตูได้แล้ว กาโตได้แล้ว กาโตได้แล้วสุดยอดเลยฮะ <laughs> โอเค มาอาบกาโตแล้วก็รอฮะเงิน มา มาของผมฮะก็ดีละอยากตายใช่ไหม
การกดไลค์คุณด้วยนะครับ
มาก็ต้องตายฮะ เพราะผมคือ ต้ม ตามโอ้ สุดยอดฮะ สุดยอดมากเลยฮะช่วยฝากกันกดไลค์ด้วยนะ จะได้มีกำไร จะได้มีการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ แต่ว่าถ้าเรา น่ะ ผู้ชม เฮ้ยมันจะฆ่าใครปะฆ่าเราเหรอฆ่า ฆ่าเราฮะไม่จริงฮะ แต่ก็เลเวล3แล้วนะฮะ ก็จะทำการจัดการผีด้วยของอาชีฮะ ฆ่ามันในรูเดียน เป็นของฉันแน่ อะ จะตายแล้วจะตายแล้ว ตายไหม ตายยังไงนายเล่นแค่4 นาทีนะ เป็นไงฮะ เท่ไหมมันกระจอกผีเงย โอเคจบกับคลิปนี้บาย